สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์เซลฟอร์ดสุดคุ้มพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว สี่ ประตู XLT เกียร์ออโต้ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าชุดแต่งคันนี้จะไม่เหมือนกับคันก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชุดแต่งของคันนี้มีอะไรบ้าง เชิญครับ ครับ คันนี้ DBL XLT เกียร์ออโต้นะครับ สีเทาราคารถอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาท ชุดแต่งก็เต็มคันเหมือนเดิมนะครับ อ่าเรามาเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนนะครับ จะเป็น กระจังหน้าตัวอักษรฟอร์ดสี ทูโทนนะครับดำตัดแดงนะครับ พื้นรังผึ้งนะครับ ดุดุไปเลย มาพร้อมสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่สีทูโทนเช่นเดียวกันรูปแรดนะครับ เสริมมิติให้กับตัวรถดูสปอร์ตดุดัน แล้วก็ดูบึกบึนด้วยนะครับ ด้านข้างเราใส่ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ พร้อมหมุด นะครับ มีเปลี่ยนล้อให้นะครับ เดิมจะเป็นล้อแม็กอัลลอย สิบเจ็ด นิ้ว นะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนแม็ก เป็นขอบ สิบหก ลาย ดอกไม้ให้นะครับ เป็นยางออโตเรน เวลาขับบนพื้นถนนก็จะค่อนข้างนุ่มและค่อนข้างเงียบ ครับ สติ๊กเกอร์ตกแต่งด้านข้างมีให้นะครับ เช่นกันนะครับ เลือกลายได้ ครับ สีเทาตัวสติ๊กเกอร์จะเป็นสีเงินนะครับ มันจะได้เข้ากับตัวรถ แล้วก็ไม่ตัดกับตัวรถ จะทำให้รถดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ liner มีใส่ให้นะครับ ปกติ ดี บี แอล ก็จะมีทั้งหมด หก สีนะครับ มีขาว ดำ บรอนซ์เงิน เทา คันนี้นะครับ แล้วก็น้ำเงิน แล้วก็แดงนะครับ ทุกสีราคาเดียวกันหมด ทุกสีราคาเดียวกันหมด และสวยเหมือนกันหมดด้วย เรามาดู เครื่อง สองพันสอง เกียร์ หก สปีด นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียว สวยงามครับตัวรถ นะฮะดูสปอร์ตดุดัน แล้วก็ บึกบึนด้วย ลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนนะครับ เกือบครึ่งคันรถเลย คันนี้เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเหมือนเดิม นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับชุดแต่งของคันนี้สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์เซลฟอร์ดสุดคุ้ม ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ยังไงแคมเปญพิเศษผมจัดให้แน่นอนครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ
I can't forget you.
Baby, maybe I don't give a fuck.